ครูอ้อยสวัสดียามสาย สวัสดีครูอ้อยครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้ทุกคนครับ อ๊ะอายอยากมาเกาะนาคี ก็เลยพากันแวะมาเล่นครับ ยามเช้า จะพาสิพาเด็กน้อยกลับไปพักผ่อน เบนคือลูบฆ้องเป็นแต่เบน เสียงดังงุงๆ นี่ดิ <laughs> รักเจ้ายาย นิสัยคือข่อย <laughs> มีคนเป็นคือหนูอยู่ติ เออ เอา เขาลูบแหม เขาบ่ได้ตีเด้กังฟู เขาลูบเอา เขาบ่ได้ตี มึงเหียนเฮ็ดดูบัด เออ เอา
เหียนมือน้อยๆ ดังดี เหียน
มือน้อยๆ ดังดี นั่นเห็นบ่ นั่นเขาลูบ
มาแล้ว
มันบ่
มาเลย ของอ๊ะอายอะ
เขาลูบเอา
ระวังนะ อันนั้นมันเหลืออยู่แล้วอะ อ๊ะอายอะ
อายพอแล้วลูก
อันนั้นมันหลุดแล้วลูก
ฆ้องสิล้มทับเด้
นิดเดียว ลูกต้องมาลูบ
ฆ้องกับคนส่ำกันเอาโลด
อายลูบอันนี้ลูก
เพิ่นอยากมา อยากมาไหว้ย่า หรืออยากมาขี่เรือ เอาดีๆ
ต้นโพนี่พอมาปลูกมันขึ้นเอง
ไม่รู้ครับ
ไปขี่นำพ่อใหญ่หลองว่ะ ไปปลดปลาใส่เพิ่น
เออ ไม่ เติมไม่โลด แต่ว่าอย่าลืมเบิ่งน้ำมันเครื่องเด้อ เออ ดีแล้ว บ่ต้องไปรอไผเลย มันไปรอคนอื่นเขาบ่เบิ่งให้เด้ ตอนนี้เรารอคนขับเรืออยู่เนาะ ครับ เรารอคนขับเรือ บรรยากาศดีมาก แม่นครับ บรรยากาศดี สวัสดีครับ เออ แต่งมาให้แหน่ อันนั้นครับ บ่รู้เด้ อันใดดี เอานั่นล่ะ บ่ได้ยาก